นั้นไปไม่เป็น บอกได้คำเดียว I wanna love you หากเธอเข้าใจและสบตาก็ dream come true
เก็บอาการไม่ไหวบอกเลยครั้งนี้ใจของฉันมันวูบวาบจนต้องเต้นทีดวงตาของเธอนั้นมันเรื่องราวแสนดี uh, I wanna love you baby I wanna hug you baby
เธอคอยคอยไปเคลียร์คนอื่นและหันมาฟังฉันหน่อยอยากให้เธอนั้นช่วยปล่อยปล่อยปล่อยใจมาทางเนี้ย
อยากให้เธอมาร่วมเดินมาอยู่ด้วยกันทีทีเอาไม่ไว้เอามาจะได้เอามาให้กันที
เก็บอาการไม่ไหว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะยีนก็อยู่กันที่กองถ่าย เอ็ม วี เพลงหมั่นเขี้ยวค่ะ ก็ว้าว ตื่นเช้าด้วยแล้วก็ตื่นเต้นมากๆด้วยนะคะ ยังไงก็ไปดูบรรยากาศในกองกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
อู้เก็บอาการไม่ไหวอู้เก็บทรงไม่อยู่เสียงหัวใจตูมตามโครมคราม เวลาที่ใกล้เธอ ส่งไปแต่ความคิดที่มันไม่มีเสียง อยากมีคาถาสะกดใจอ้อมเพียง
น้องยีนเป็นไงบ้าง
ร้อนมากเลยค่ะ
อันนี้เป็นซีนอะไร
นี่เป็นซีนเต้นค่ะ เต้นอะไรนะ เต้นนั่นแหละ เข้าข้างในกันดีกว่า
เธอจะมีใครมากมายแค่ไหน สุดท้ายแล้วฉันก็อยู่ ชื่อว่าดูบีดู เพราะหัวใจเธออู้อู้อู้ถูกฉันกินไปแล้วบอกได้คำเดียว I wanna love you หากเธอเข้าใจและสบตาก็ dream come true อู้ dream come true yeah ส่งไปแต่ความคิดที่มันไม่มีเสียง อยากมีคาถา
ต่อไปจะถ่ายซีนคู่กับพี่ท็อปแท็บนะคะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実
Dream come true ooh dream come true yeah ส่งไปแต่ความคิดที่มันไม่มีเสียง อยากมีคาถาสะกดใจอ้อมเพียงอู้อู้อู้เจอเธอแล้วมันเขี้ยวจัง เธอจะมีใครชอบเธอมากมายฉันคง
สวัสดีครับ ผมท็อปแท็บนะครับ เรียกว่าเป็น เอ็ม วี อุ้ย จริงๆ แล้วก็เป็น เอ็ม วี แรกๆของผมเหมือนกันนะ ที่แบบได้มาถ่ายจริงจังครับผมก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้ร่วมงานกับน้องยีนเนาะเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันเจอกันวันแรกเลยเหมือนกันครับ รู้สึกว่าประทับใจน้องยีนมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับผมร้องเพลงร้องเพลงก็เพราะเนาะเต้นก็เก่งอะสอนท่าผมด้วยเด็กสมัยนี้คือเก่งมากๆเลย
โอ้
อยากให้ทุกคนนะครับผมสนับสนุนน้องด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามเพลงหมั่นเขี้ยวของน้องยีนด้วยนะครับไหนทำท่าไง
หมั่นเขี้ยว
เธอจะมีใครชอบเธอมากมาย ฉันคงไม่ฟัง เธอจะมีใครชอบเธอเท่าไร คอยเคลียร์กันวันหลัง แค่เธอช่วยฟังฉันก่อน มีเพียงแววตาวอน
แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนจะได้พบกับ Special Guest ของเราที่เราแบบได้เกริ่นมานานมากๆ นั่นก็คือพี่ๆวง โฟร์ Mix นั่นเองค่ะ
ที่เราร้อนดังไฟ เธอได้ปล่อยตามหัวใจ I let you feel me
Spinning round round like a roller coaster.
ไปดูบรรยากาศในกองกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปเลย
อู้เก็บอาการไม่ไหวอู้เก็บทรงไม่อยู่เสียงหัวใจตูมตามโครมคราม เวลาที่ใกล้เธอ
แล้วนี้วันนี้เรามาถ่าย
ก็ประมาณไหนพี่
ตอนนี้แปดโมงครึ่งเรานัดกันตอนตีห้าครับ ออกมาจากที่ค่ายแล้วก็มาอยู่ที่โลก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันตอนถ่ายครับว่าเป็นยังไง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องยินด้วยเพราะว่าน้องถ่ายทั้งวันแต่ว่าเราถ่ายแค่สองสามชั่วโมงเพราะเรามาฟีดนิดเดียวครับ
เก็บอาการไม่ไหวบอกเลยครั้งนี้ใจของฉันมันวูบวาบตุ้มเต้นทีดวงตาของเธอนั้นมันเรื่องราวแสนดี uh, I wanna love you baby I wanna hug you baby
เธอคอยคอยไปเคลียร์คนอื่นและหันมาฟังฉันหน่อยอยากให้เธอนั้นช่วยปล่อยปล่อยปล่อยใจมาทางเนี้ย
อยากให้เธอมาร่วมเดินมาอยู่ด้วยกันทีทีอ่ะเอาไม่ไว้เอามาจะได้เอามาให้กันที
บอกได้คำเดียว I wanna love you บอกเธอเข้าใจสบตาก็ dream come true Ooh, dream come true yeah ส่งไปแต่ความคิดที่มันไม่มีเสียง อยากมีคาถาสะกดใจโอ้เพียงอู้อู้อู้เจอเธอแล้วมันเขี้ยวจัง เธอจะมีใครชอบเธอ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ยินก็อยู่กับพี่พี่ๆวง โฟร์ Mix เป็นที่เรียบร้อยแล้วเย้
สวัสดีครับ โฟร์ Mix ครับ
วันนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้
ครับผม
อ่าก็ตื่นเต้นมากๆวันนี้เดี๋ยวนะ ก่อนที่จะตื่นเต้นให้คนนี้ตื่นก่อนอ่าสำหรับคอนเซปต์ในวันนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นนี่เป็นไงห้าคนนะคะ เห็นแบบชุดแบบนี้ชุดคลุมแบบนี้แน่นอนว่าเป็นแวมไพร์แน่นอนนะคะ ว้าว วันนี้พี่ๆรู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบว่าได้มาทำงานร่วมกับหนูๆอะรู้สึกดีใจมากๆอ่ะเริ่มจากพี่นีจาก่อน
ก็รู้สึกดีใจครับที่แบบได้มาถ่าย เอ็ม วี เนาะแล้วก็แบบว่าเป็นเพลงแบบว่าเป็นแวมไพร์แวมอะไร เราไม่เคยแต่งเป็นผีเลยเนาะแบบว่าใช่ใช่แต่ว่าเรามีท่อนเซอร์ไพรส์เดี๋ยวต้องรอดูในเพลงนะครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ เอ่อไม้ทิมตา เราเล่นเราเล่นก็รู้สึกดีใจครับ เพลงน่ารักมาก ใช่ ก็ติดหูมาก
หมายถึงเพลง
อ่ะ ใช่ใช่
อ่าครับขอบคุณครับไปพวกซอง
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาถ่าย เอ็ม วี กับน้องยีนนะครับ ก็สนุกมากเลยครับ
พูดเร็วจัง โอเคสำหรับจอร์จก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ contrast กับวงเราดีแบบว่าเพลงมันค่อนข้างจะน่ารัก ได้มาลองอะไรใหม่ ๆ แล้วก็มีสไตล์การร้องที่แตกต่างเนาะก่อนก่อนแล้วเพลงก็ติดหูด้วยครับ ใช่เพลงน้องฟังง่ายมากเลยไปฟังกันด้วยนะครับ
เพลงนะครับ ติดหูมากจะพาเธอขึ้นขึ้นลงลงขยับแบบไม่ต้องมีทรงอ่ะ
ละเพลง
ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
ชอบเธอมากมายฉันคงไม่ฟังเธอจะมีใครชอบเธอเท่าไรคอยเคลียร์กันวันหลังแค่เธอช่วยฟังฉันก่อนมีเพียงแววตาวอน
เฮ้ ตอนนี้นะคะ อุ้ยเล็บหล่น <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ถ่าย เอ็ม วี หมั่นเขี้ยวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็รู้สึก อืมรู้สึกหายเหนื่อยเลยนะคะ จากที่แบบเครียดๆมาอยู่ทุกวัน เพราะว่าแบบว่าอยากทำแบบมาให้มันดีที่สุด ยังไงก็ทุกคนอย่าลืมติดตามชม เอ็ม วี ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็สามารถดูได้แล้วเนาะทาง YouTube Channel ข้าวสารมิวสิกนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูแล้วก็กดไลค์ให้กันเยอะๆด้วยนะคะ เพลงนี้หนูแบบตั้งใจทำมากๆเลย อย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะ
มีเพียงแววตาวอน แค่ฉันอยากกินหัวใจเธอ